นี่คือผลลัพธ์ของการใช้เซตนี้นะคะครีม Placenta รกแกะมาเป็นประจำนะบอกเลยว่าผิวหน้านะคะ จะดูเด็กไม่มีริ้วรอยหน้าดูอิ่มฟูดูสุขภาพดี หน้าไม่ดูแก่ดูป้านะคะ เซตนี้เขาดีอย่างไรตัวนี้ตัวครีมนะคะ บอกเลยว่าสารสกัดของเราพรีเมียมนำเข้าจากออสเตรเลีย เป็นสเต็มเซลล์เด็กรกแกะ ช่วยชะลอความแก่ ช่วยต้านริ้วรอยบนใบหน้า ไม่มีเวลาบำรุงตัวเองนะคะ ปล่อยให้ผิวขาดการบำรุงเป็นระยะเวลาที่นานมากๆ ต้องเปิดใจให้กับเซตนี้เลย เซตนี้นะคะ เจนจะแจกโปรให้ เขายังมีตัวสบู่ลาโนลินให้อีกนะคะ ในเซต ช่วยกักเก็บความชุ่มชื่นบนผิว ไม่ทำลายน้ำบนผิวนะคะ ล้างหน้าจะไม่เอียดแน่นอน ไม่แห้งไม่แตกเป็นขุย ใช้คู่กันผลลัพธ์อึ้งจึ้งมากๆอ่ะ ดูหน้าเจนเป็นหลัก มีริ้วรอยไหม ไม่มี หน้าเข้าเลขสามแล้วนะ แต่หน้าบางคนยังบอกว่าแบบเหมือนคนอายุแค่เลขสองเอง คือไปไหนมันภูมิใจอ่ะ มันชอบ มันพอใจในผลลัพธ์ วันนี้เจนแจกโปรให้เลย ได้ไปทั้งหมด สาม ชิ้นด้วยกัน หนึ่งแถมสอง คุ้มมากๆ ครีมสอง สบู่หนึ่ง ใช้ไปเลยค่ะแม่ ในราคานะคะ สามร้อยเก้าสิบ บาท คือมันไม่แก่อะค่ะ พอมันไม่แก่ปุ๊บอ่ะทำอะไรมันก็ดูดี มันสวยใช่ไหมล่ะ